มาดูงานสีกันนะครับก็ คันนี้เป็น เอส บี นะครับก็งานสีนะครับมีหลาย step นะครับ ไล่ไปเลยตั้งแต่แข้งกลางนะครับแข้งกลางเป็นงานยิงทรายน้ำนะครับ เหตุผลที่ต้องยิงทรายน้ำนะ แข้งกลางมีเพจนะครับ มีเพจมีหมายเลขมีตัวเลขอะไรต่างๆนะถ้าเราทำสีนะครับเพจต่างๆพวกนี้จะอาจจะเสียหายหรือว่าสีอาจจะปิดนะครับกบนะครับมันจะหนาเกินไปนะครับ มีแข้งกลางนะครับยิงยิงทรายน้ำนะครับแล้วก็เสื้อฝาเป็นสีทนร้อนนะครับเป็นสีทนความร้อนสูงนะครับที่ใช้กับ สนามแข่งนะที่ผมนำมาใช้นะแล้วก็ทดลองดูถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับไม่พองไม่ร่อนนะครับไม่เหมือนสีอ่าอย่างอื่นนะครับนะ แล้วก็ชิ้นงานผมยิงทรายก่อนจะทำสีนะครับ ส่วนฝาข้างเครื่องเป็นงานทำสีฝุ่นนะครับสีฝุ่นนะครับเป็นอีก step หนึ่งนะครับจะเห็นว่างานบิ้วหนึ่งคันนะครับมีหลากหลายขั้นตอนนะครับหลากหลาย step การทำนะไม่ใช่ว่า เครื่องยกลูกนะครับยกลงมาไม่ได้ผ่าแต่ว่าพ่นไปเลยนะครับ พ่นสีไปเลยนะครับรวมทั้งหัวน็อตอะไรต่างๆพ่นทับไปเลยนะแต่ที่นี่นะจะเห็นว่าผ่าเครื่องออกมาแม้แต่งานทำสีเครื่องยนต์เนี่ย ก็แบ่งเป็นสามส่วนละนะครับงานทำยิงทรายน้ำนะครับทำสีทนร้อนนะครับแล้วก็สีฝุ่นนะครับเห็นไหมแล้วก็ยังมีบางอย่างที่เป็นงานชุบโครเมียมนะครับฝากิ๊บฝาข้างเครื่องนะครับ นะบูทอะไรต่างๆนะก็มีปัดเงา มีชุบโครเมียมเพิ่มเติมนะน็อตทุกตัวนะครับผมส่งไปชุบโครเมียมให้นะครับน็อตแข็งนะ อ่าตัวแข็งเครื่องนะครับ ตอนนี้จะเดี๋ยวจะแพ็คนะครับแพ็คเก็บนะครับเนื่องจากงานตอนนี้ผมแจ้งไปเลยนะครับว่าปิดรับนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครจะทำตอนนี้ก็ต้องโทรมาเคลียร์นะครับผมรับงานเข้าแต่รับมาจอดอย่างเดียวเนื่องจากเดี๋ยวสิ้นเดือนนะครับต้องย้ายร้านนะครับอันนี้ผมจะแพ็คลงลังนะครับเนี่ยเริ่มแพ็คไปแล้วนะครับบางตัวนะแล้วก็จะค่อยๆทยอยเก็บตั้งแต่วันนี้ไปนะครับส่วนงานที่ค้างอยู่นะสองสามคันนะครับกำลังทยอยอ่ารออะไรนะครับบางตัวนะ แล้วก็งานบางอย่างนะครับที่ติดค้างนะครับผมก็ต้อง อ่าเอาไปทำต่อนะครับอย่างร้านใหม่นะครับอ่าตอนนี้ปิดรับงานถาวรแล้วก็งานที่ค้างอยู่นะครับ คือ หยุดทำนะครับอ่าหยุดทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบิ้วงานพ่นสีอะไรต่างๆนะ สเต็ปงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมเอามาใช้นะครับทดลองดู สองสาม คันละถือว่าใช้ได้นะครับ อ่าเสื้อฝาถ้าเราทำสีฝุ่นก็เอาไม่อยู่นะครับสีฝุ่นเนี่ยมันหนาเกินไปนะครับก็ยังมีปัญหาสีพองสีร่อนอยู่นะแต่ตัวเนี้ยเป็นสีทนความร้อนโดยตรงครับที่ใช้กับตัวสนามแข่งนะครับ ไม่ใช่สีที่ขายตามร้านทั่วไปนะครับที่อ่ามันจะมีสีอ่าทนความร้อนนะครับตามร้านขายสีทั่วไปนะตัวนั้นนะไม่ไม่ทนนะคือไม่ทนน้ำมันนะผมลองแล้วนะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมสั่งมาพิเศษนะถือว่าใช้ได้นะครับมีสีดำสีบรอนซ์เงินนะครับตอนนี้ก็เป็นดำนะครับนะ ก็พ่นเสื้อสูบฝาสูบใช้ได้เลยนะครับไม่พองไม่ร่อนนะแข็งกลางในบางรุ่นนะครับต่อไปผมก็จะยิงทรายน้ำนะครับ เฉพาะในบางรุ่นนะครับเนื่องจากบางทีถ้าเราทำสีมันจะหนาเกินไปนะครับอ่าอย่างรุ่นนี้นะครับมันมีเพจนะเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราทำสีฝุ่นนะเพจพวกนี้นะครับตัวเลขตัวหนังสือนะหายไปเลยนะครับสีฝุ่นมันจะหนานะเนี่ยเหมือนกับตัวที่ทำมานะครับมันหนา นะครับ นะ เครื่องลูกเดียวนะครับก็มีถึงสี่ step ที่ที่ทำนะครับแบ่งออกเป็นนะครับอ่าแต่ละขั้นตอนนะ จะได้เข้าใจกันว่าเวลาบิ้วงานนะครับหนึ่งคันนะครับค่อนข้างจะ อ่าหลายขั้นตอนนะครับแล้วก็งานอาจจะเดินช้านิดนึงนะ งานบิ้วตอนนี้ผมหยุดทุกคันเลยนะครับหยุดไปเลยนะก็คือไม่ทำเลยนะครับตอนนี้มีแต่ไล่งานที่ค้างคาอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานทำสีงานชุบโครเมียมอะไรต่างๆนะเพื่อที่จะไปประกอบอย่างร้านใหม่นะครับเดี๋ยวพอเริ่มทำร้านใหม่ต้องขอเวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับกว่าจะลงตัวนะครับต้องไปต่อเติมอะไรต่างๆเพิ่มเติมนะ ตอนนี้จะเห็นว่านะครับเริ่มเก็บนะครับของบางส่วนนะผมเริ่มเก็บนะครับเริ่มเก็บละอ่าเดี๋ยวจะ ถ้าย้ายเมื่อไหร่แล้วก็ลงตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งเป็นระยะแล้วกันนะครับถ้าพร้อมจะรับงานเข้ามานะครับแต่ก็มีงานติดค้างไปนะครับหลายขั้นนะครับเดี๋ยวจะเร่งให้นะครับถ้าพร้อมเมื่อไหร่เริ่มทำเมื่อไหร่ก็จะอ่าเร่งมือทันทีนะครับอย่างคันนี้นะครับงานก็เหลือแต่อ่าเก็บงานเล็กน้อยแล้วก็เริ่มประกอบได้เลยนะครับแต่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยผมจะไปประกอบที่อ่ายังร้านใหม่เลยนะครับจะไม่ทำที่นี่นะครับเนื่องจากทำก็ไม่ทันนะครับนะตอนนี้กำลังไล่รายการอยู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปงานสีผมอาจจะรับงานสีนอกนะครับเนื่องจากอ่าถ้าเกิดทีมงานพร้อมนะครับเดี๋ยวคอยดูโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ น่าจะเป็นปลายปีนะเดี๋ยวทำห้องพ่นสีอาจจะรับเป็นสีนอกนะครับสี อ่าหมายถึงว่าเฉพาะงานชุดสีนะครับชุดสีถังนะครับชุดสีเปลือกอะไรต่างๆนะที่จะส่งไปทำนะครับอาจจะรับเพิ่มเติมนะครับเป็นสีทนน้ำมันทนเคมีนะครับที่ผมอ่าเคยทำลงบ่อยๆนะครับอาจจะรับเป็นเคสนะครับอ่าถ้ามีเวลานะครับ ตอนนี้นะครับ งานที่มีลูกค้าติดต่อมาหลายท่านที่ยังยังยังไม่ทราบว่าผมจะ ย้ายร้านนะครับที่ผมปิดปิดรับงานไปนะครับผมก็แจ้งไปหลายรอบละนะครับว่าที่ปิดรับไปเนื่องจาก ต้องการย้ายร้านนะครับ ย้ายไปอยู่ที่ไหนนะครับมีคนถามนะครับผมก็ประกาศไปหลายรอบละ ย้ายจากอยุธยานะครับไปอยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในตัวจังหวัดนะครับนะ เดี๋ยว ผมไปถึงนะครับลงตัวละอาจจะปักหมุดไว้หน้าเพจนะครับว่าอยู่อำเภออะไรที่ไหนยังไงนะครับเขตโซนอีสานเผื่อมีลูกค้านะครับต้องการมาทำนะครับนะก็ติดต่อเข้ามาได้ช่วงนี้นะครับงานนะครับถ้าใครติดต่ออะไรก็เน้นโทรนะครับเนื่องจากผม ไม่ค่อยจะมีเวลามาตอบนะครับตอนนี้เก็บของมั่งนะครับ จัดร้านด้วยนะครับตอนนี้กำลังโละของเลยนะครับโละของลงนะครับงานซ่อมที่ค้างอยู่นะครับสามคันกำลังไล่ระบบไฟนะครับรออะไรบางตัวนะครับมีสามคันแล้วก็มีสองคันนะครับผมแจ้งไปติดต่อไม่ได้เลยนะครับโทรก็ไม่ติด บางคันก็โทรแล้วไม่รับไลน์ก็หายนะครับมีอยู่สองคันนะครับผมก็จะพยายามติดต่อตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะย้ายร้านถ้าเกิดติดต่อแล้วติดต่อไม่ได้นะครับมีอยู่สองคัน ผมก็จะไปฝากบ้านเพื่อนนะครับถ้าเกิดท่านมาไม่เจอร้านตกใจนะครับไม่ต้องตกใจก็ผมจะแจ้งให้ไปรับที่บ้านเพื่อนที่อยู่ในตัวเมืองอยุธยาเลยนะครับก็ผมไม่ยกไปนะครับรถท่านเนื่องจากติดต่อไม่ได้มีอยู่สองคันนะครับนอกนั้นผมเคลียร์หมดละนะครับตอนนี้เหลืออยู่สองคันแค่นั้นเองนะครับถ้าดูโพสต์ถ้าเกิดติดตามนะครับรู้ว่าผมจะย้ายร้านติดต่อเข้ามาด้วยนะครับเนื่องจากบางคันสองปีละนะครับหายไปนะครับ งานไม่ได้นอนนิ่งนอนที่นี่นะครับแต่ว่าบางครั้งก็เข้าใจว่าทางเจ้าของรถไม่พร้อมผมก็เบรกงานให้นะครับแต่เบรกงานนานเกินไปก็ไม่ไหวนะครับงานไม่เดินนะครับนะท่านก็ติดต่อมาหาให้งานเดินมั่งนะครับนะ นะส่วนงานชุดนี้นะครับมีมีสองคันสองเครื่องอ่าสองเครื่องที่จะไปประกอบที่ยังร้านใหม่ก็มีตัวของ เอส บี นะครับคันนี้นะ Suzuki เอส บี แล้วก็เป็นอ่า ซี ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ อ่า ซี ดี ก็เหลือแค่ฝานะครับแล้วก็ไดสตาร์ทนะครับที่กำลังทำอยู่นะครับจะเร่งให้เสร็จก่อนย้ายนะครับเพื่อที่จะนำไปประกอบอย่างร้านใหม่ ส่วนเครื่อง เจ เอ็กซ์ นะครับ เจ เอ็กซ์ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับที่ตั้งอยู่นะอ่าที่คลุมผ้าอยู่นะครับสีดำๆนะเดี๋ยวจะแพ็คเก็บลงลังนะครับตอนนี้นะกำลังเริ่มเก็บของในบางส่วนนะครับนะช่วงนี้นะครับปิดรับงานถาวรแต่ถ้าใครต้องการทำอะไรโทรเคลียร์ได้นะครับโทรคุยได้จะได้เข้าใจนะครับนะเนื่องจากรับเข้ามาก็ทำไม่ได้แล้วก็ส่วนงานที่ติดค้างอยู่นะหรือว่าใครจะส่งเข้ามาตอนนี้ถ้าจะเร่งเอางานผมขออนุญาตไม่รับนะครับเนื่องจากรับมาเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับมันทำไม่ได้จริงๆเนื่องจากตอนนี้ผมเบรกทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวไปขออ่าต่อเติมบ้านก่อนนะครับกลับไปน่าจะประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับกว่าจะลงตัวนะครับหรือว่าเอาสะดวกเลยขอเป็นปลายปีก็ได้ครับเนื่องจากงานเก่าค้างก็มีเยอะนะครับมีหลายคันอยู่นะครับเดี๋ยวให้ลงตัวนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเห็นโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับอาจจะมีโปรเจกต์ที่อ่าเพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวรองบก่อนนะครับเดี๋ยวมีนะครับแจ้งไว้ประมาณเท่านี้นะครับ